สวัสดีและสวัสดีครับพี่น้องวันนี้บ่าวเงาะเมืองศรี มาอีกคือเก่าคือเดิมครับ วันนี้มาย่างปลาหมึกครับผมนี่ครับ มาย่างปลาหมึกครับผม โอ้เดี๋ยวปลาหมึกมาจะเซ็นว่าพอมาย่างนี่เจ้า ฮะ
มาแต่เที่ยวทะเลตลาดล่าม
ร้านล่างครับ
ไปทะเลตลาดล่ามมากครับ ไปได้มาจากโลสองโลนี่แหละอ่า อย่างสู้ลูกกินก่อนแซ่บๆวันหยุดวันอาทิตย์วันพักผ่อนของคนใช้แรงงาน
ครับ มีมีอีกครับพี่ก็มีอีกครับผมอันนี้กำลังเฮ็ด กำลังทำอะไรเอ่ย
ตำน้ำเฮ็ดน้ำจิ้มจ้ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้ก็มีตอนนี้เรา แช่กุ้งไว้อยู่ครับกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าอันนี้เราแช่โซดาไว้ก่อนนะ
หาคำกลับรับนะ
อ่า
อืม
น้ำจิ้ม กำลังปรุง
อืม อันนี้น้ำตาลใส่ครับ
น้ำตาลจ้ะผงนัวใส่แล้วจ้ะ
เออน้ำตาลใส่ลงไป
ยายวันเขามีแป้งบ่
น้ำตาลลงไป
ฮะ
เพิ่มความหวานความเค็มให้กับรสชาติ
เขามีแป้งบ่
แล้วก็บักนาวครับ
มะนาว
ลงด้วยน้ำมะนาว
บักนาว ลงไป
แบบนี้มีอยู่ แบบมันมีอยู่แต่มันมีเน็ต เอ้ย
สีสันสวยใสครับผม
แบบมันเอ้ย เดี๋ยวมักแป้งทอดหัวกุ้ง
สุดยอดเลยครับ
อีหยังอ่ะนี่เดี๋ยววันจานไผหนีวัน
โอ้ครับสีสันครับผมมาแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราสูตรใครเอ่ย
เอาคนเขาคนเขาแป้งมันติด
สูตร วังหิน
สูตรมาแต่วังหินอีกแล้ว
ใส่เกลือนิดหน่อยว่าล่ะ
โอ้ สุดยอด
หมูนัว
สีสันสีสันมากเลยครับ
อืมจ้ะ
อันนี้ต่อไปก็คนครับแต่ว่าเรื่องเผ็ดเนี่ยเผ็ดแน่เผ็ดเผ็ดแน่นอนครับผม
ที่ใส่พริกไว้ก่อน
เกลือเอาหมดแล้วตัวนึง
เข้มข้น
จ้ะ
น้ำปลาน้ำปลา
มันเค็มอยู่แล้ว
ไป อือหือทีเด็ด วันนี้วันหยุดครับก็เลยไปกินแต่ครอบครัวครับ
เออ
โอ้ เข้มข้นซิมึง
นี่ยังแต่ต้มมักไก่ต้องใส่แป้งอะมันได้มักมัน
เอานมมาใส่น้ำ
เป็นไง
หืม
ใส่
เป็นไงเฮ้ย
บ่เปรี้ยวบ่เปรี้ยวบ่ค่อยหวาน
เขาใส่นมน้ำไหน
อร่อยไหม
ยังไม่อร่อย
เขาใส่นมน้ำไหน
ใส่
ยังไม่อร่อยต้องเติมน้ำตาลครับ
นมนมนี่เนื้อจะนิ่มแล้วก็ไข่
น้อยอีก พริกมันหลาย
ทิ้งมันไหน
เขาใส่ไข่ ใส่เขาใส่นมนมนี่มันจะเนื้อมันนิ่ม แต่พอ
บักนาวอีกบักนาวอีกครับผม
ไข่นี่ไข่ใช่เนื้อนิ่ม
อันนี้ มักหัวกุ้งทอด ทอดกรอบ
อันนี้ตัวตัวตัวเสียเสียตัวเสียเสียแป้ง
อืมเหลียงแล้วครับผม ตัวอย่างเขาการแม่กันเลี้ยง ปลาหมึกย่าง พริกเยอะป่ะ
ไข่มันสีเฮีย
พริกค่อยๆ พริกเบาๆโอ้โห หมึกย่างร้านพ่อใหญ่เต็ม ไม่มีใครนะน้อง เป็นดีแล้วครับผมฮับหนึ่ง นี่ฮับหนึ่งครับผม มาเบิ่งตอนซอยตอนหั่น นี่
อืม
หั่นชิ้นไงเดี๋ยว
เครื่องอยู่
ฮะ มีเขาวะนะ
มีดบ่เขามีนั่นตัว
บ่ว่า
อืม
ตัวเขามา
อืม
ลองตัวเขาปะ
เขานี่ได้อีพอถือไปไว้ใส่ว่าหันเอาดวง
กะกีตีเรา
เรื่องนั้นเขาอยู่
อืมกะจีดขอบ
เออได้อยู่
เอาเอาดวงบอดวงในอีพอนะ
กิ่งน้ำมีตีเรา มันจะคันบ่มันจะได้งามรถ ที่ไปคมหย่อนมันก็
เอาครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้เมนู
พักถึงพักถึง
กุ้งแช่น้ำปลาครับ อันนี้ก็เป็น มะระนอกน้ำแข็ง
ผักสอดผักซีอยู่ในในตู้เด้อมีอยู่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาสิเอา
กุ้งสะดุ้งอ่า กุ้งสะดุ้งทะเลไฟ <laughs> ตำมะม่วง ครกหินมาจากญี่ปุ่น อันนี้ปลาหมึกย่างมา
มาจากฮอกไกโด
ฮอกไกโด อันนี้เขียง <laughs> มาจากศรีสะเกษ <laughs> เขียงนี่พอดีปลาหมึกใหม่เลยครับก็เลยดำๆนะ อันนี้ขนย่างมาจากย่างกุ้งครับผม <laughs> ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ป้าจับออกยังไม่ผ่าเลย
อืม อันนี้เผ็ดจัด อันนี้ก็ มือย่างมาจาก
มึงนะ
กรุงยามาดะ
อย่าง
อันนี้มือย่าง
กรุงโตเกียว
อันนี้หนวดครับผม นี่ครับที่สาม มือย่าง ตัวใหญ่คุณเต็ม แต่ว่ามีทีเด็ดให้ดูครับอันนี้ผม นำเสนอเลยครับผม อันนี้อยากให้เห็นครับ พอเราไปตกมาบางหันนะ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเมนูนี้
ครับ โอ้โห
เนาะเรารอเดี๋ยวคลิปหน้า
คลิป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 หน้าเจอกัน
ทริปหน้าเจอกันครับผม
กับไอ้ตัวนี้
ตัวใหญ่
ว่า จะทำสูตรไหนถึงจะอร่อย
ใช้บางนาก็ตกมานะครับ โอ้โห
เยี่ยม
ใช่ไออันนี้เงี้ยป้อมเหรอครับ
ครับครับกบปลอม
อืมเงี้ยป้อม สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวไว้ใช้เมนู นะครับเรียบร้อยครับ พวกอันนี้ไปเตรียมครับ กุ้ง
จด
สองตัวไปเลย สองตัวไปเลย
อืม
เสียบๆครับผม โอ้
โอ้ย
กินได้สิ อืม
อืม อืมคำปวมคนว่าอืม
เป็นจั่งใด รสชาติ นิ่มนวลบ่ บอกพี่บอกน้องมั้งเนี่ย
น้ำจิ้ม ครบสูตรเปรี้ยวเผ็ดหวาน กุ้งนิ่ม พร้อมกับมะระ ขมอ่อนๆครับ อืมเห็นบ่ มันบ่หมดขออภัยครับ
อืม
อืม อืม อย่าบังนะ
มาเลยเอ้ย
มามาเย่เขามา
มา
มา
เขามานี่เขามาทางเย่ว่าจะยับขึ้นมาให้แต่เขาหุ่น
อ๋อ
เอาจวดจวด
มาเย่
อันนี้ปลาหมึกครับ
เอามานี่
มาชิมมั้งปลาหมึกเบิ่งเลยเอ้ย
กินแบบพ่อใหญ่
ผักบ่มี
อื
นี่ละ
ม
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
อืม
อืม
อื้อหือ
สุดยอดเลย
มา
คักคัก
คำแรก คำแรกก็จวดคำสองก็นัว คำที่สามเดี๋ยวค่อยซิมอีกครับ
อืม
อืม
เอานะครับอันนี้เมนูนี้ ไก่กุ้งสะดุ้งภูเขาไฟ นี่ เด้งแห้งนะครับกุ้งเด้งมากสูตรบ่าวเงาะเมืองศรี
เปิดไปบังทั่วมาให้นะ
น้ำจิ้มในสูตรสาวเปิ้น
อืม
อืม
เพื่อนบ่ได้รับเพื่อน แขกไม่ได้รับเชิญ
โอ้ พ่อใหญ่จะได้จะกินคำใหญ่คำโตเลยเนาะ
อื้อหื
โอ้ย
อ รสกุ้งนอกน้ำนี่เนื้อนิ่มมากครับผม
อืมเด้งเลยแม่นบ่
อืม
เด้งเลยเนาะ นี่แหละครับสูตรบ่าวเงาะครับสุดยอดครับ นี่มีแต่ฝีมือบ่าวเงาะเท่านั้นครับ
อืม คำคำที่สามนี่แซ่บครับ
อืม เอาจวดจวดครับผมอันนี้ลืมบอกไป อันนี้คือลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ครับมาตรงจากบุรีรัมย์เลยครับผม
ลิขสิทธิ์สาวนิสา
เอ่ยเพิ่นเอามาฝากหุ่นข้างหลังหุ่นเพิ่นมาแต่บุรีรัมย์ อันนี้ลูกชิ้นยืนกินนะครับเดี๋ยวชิมมึงไงซับก่อนชิมมึงไงลูกชิ้นยืนกินไง
น้ำจิ้ม
อ๋อชิมก่อน
มันบ่มีน้ำจิ้ม
อ่าครับไปเรื่อยๆครับ
เอาไทยให้
นะครับบ่าวเงาะสีชิมให้เบิ่งด้วยครับอันนี้ เอาเสียวเอากุ้งแซ่น้ำปลาก่อน อ่า
อืม
นะครับบ่าวเงาะก็จะใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ฝากพี่ๆทางต่างประเทศด้วยนะครับ นี่
มันกัดตรงมันมันขาหางมัน
อืม ขอบอกครับผม อืม
มาสวยแก
กูบ่ฮู้ดอก กูวันละไข่มันนี่
อื้อหือ
บ่เดี๋ยวไข่ปลาหมึกใส่บ่คั่นเอามาจะค้ำใหม่ได้ไหมไข่ปลาหมึกใส่ไป
อืม
เนาะโอ้ยมันยังเหลืออยู่นี่โอ้ยยังเหลืออยู่
นุ่ม <laughs> กลมกล่อมมากเลยครับ อืม
ไปค่ะไปยื้อ
สุดยอดแฮง อืม เดือดเลยครับ
นั่น สุดท้ายโอ้ยมืดทำ
อืม
เอาแต่ไข่ปลาหมึกเนาะ เดี๋ยวเปิดเอกก่อนหนวดมะนาว
เป็นเจ้าอ้วนบ่ใหญ่มึงวะ
อืมขอปลาหมึกหน่อย
กูมากินหนวด
เป็นเจ้าอ้วนจุด
ตามเลยครับ <coughs> สองเลยนะครับเด้อ ขอผักใส่นะ ขอผักใส่หน่อย
นี่ว่างกับมันเหลือเดี๋ยวว่างไปมอม
ผักใส่หน่อย อ๋อ
มันเลยกัดกวง
นะครับเด้อ อืม
ใส่หลายกว่าปลาหมึก
คำตาเหลือกด้วยครับพี่น้อง
อืม จวดยัง
คำตาเหลือกครับ
เฮ้ย
มาไอ้เต้ยมามาจั่วมา
กิน
มันกินเป็นหยัง
อือหือ
ที่เขาเตียงกันจะทำ <laughs> อืม
มามาขม
โอ้ยปลาคอไม่เห็นกระมักมันบัน
อืมครับ
ก็เขาใหญ่เลยสิแล้วเขา
ครับมาฮะ แบบนี้ น้ำจิ้มเด็ดมาก
อืม
มันเบิดหรือยังบุ
มันยังหาอยู่
มาปลามาฮะ
หา คนซื้ออยู่
อืม เอาต่อเลยวะ
มันเหลือจะโต
อ๋ออ๋อ
อืม อืมสุดยอดครับไปเรื่อยๆครับ จุดยืดหยุ่น
นอนเด้อ
เออแฮมเบอร์เกอร์
มันเกือมเกือมน่ะบ่ฮู้ละน่ะ
ชิมมันเลย
มันแบบเป็นนอนเฉย
อันนี้ซุปครับ
นั่นจะสบายไอ้หนุ่มกับไป มันกันหนุ่ม
อืม
เป็นปลาเต่งมาก
อันนี้เด้งแห้ง
รถขอเฉยๆนะ
เมนูซีฟู้ดสำหรับวันนี้ครับผม
ระหว่างเสียบไปหนึ่ง
เจ๊วันมักอันนี้
ตำม่วง
ตำม่วง
ไม่ยากหรอก บ่แล้วตำม่วงใส่กับอันนี้
เสียปะหน่อย
อืมอร่อย
เขาหอนๆเสียบเด้
อันนี้ยัง
ไม่ครับ
หัวกุ้งครับ
จะเอาอีสานภาค
หัวกุ้ง
อืม
สวนผสมกัน
คือ แกะหัวออกจากกุ้งแซ่น้ำปลามากลับมาชุบแป้งกับรสดีทอดจังหน่อยกรอบๆครับผม
เยี่ยวันถือขโมยหัวกุ้ง
อืม
ปลาหมึกเลยบ่เลยน้ำมาบ่ถึงคือกัน
อืม อืมอยากให้พี่น้องได้ยินเสียงคักเด้เสียงกรอบ
กบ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 เลย
อืม
เฮ้ยสุดยอดเลย
คือว่าวัตถุดิบกุ้งนี่หัวก็บ่ได้เสีย โตก็เฮ็ดแซ่น้ำปลา น็อก
กิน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 
ได้ใหญ่
มันต้องไปอุ่นหวัง
นี่เด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเงาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม
ลองไปเลย เย็นอยู่ตัวผีวันนี้มัน
พบพ้อกันใน คลิปหน้าด้วยครับผม
ตัวผีเย็น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเงาะเมืองศรีด้วยนะครับ
คลิปคลิป